อร่อยอยู่เลย กินเลยลูกกินเลยบำรุงร่างกายลูก จะได้แข็งแรง จะได้แข็งแรงโตเป็นหนุ่มเป็นสาว จะได้มีหลานให้ยายเยอะๆกินเลยกินเลยลูก อุ้ยสวยงามมากเลยค่ะ นะโสมไทยนะคะ โสมไทยหัวของเขาเนาะลองขุดขึ้นมาก็คล้ายๆโสมเกาหลีอะค่ะเป็นลูกมันก็เป็นลูกคนไงคะ สวัสดีค่ะพบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ เช้าเช้าค่ะพี่นาพามาดูแหล่งอาหารของลูกสมุนในฟาร์มของพี่นาเนาะ ช่วงนี้ก็ อร่อยอร่อยนะคะเพราะว่าต้นหญ้าต้น โสมไทยนะแตกกันแบบว่าเขียวไปหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพะนะคะเป็นเป็ดเป็นไก่ เป็นห่านนะคะ โดยเฉพาะนกหงส์หยกของพี่นานะคะโอ้โหชอบมากเลย นี่ เดี๋ยวพี่นาจะเด็ดไปให้นกหงส์หยกนะคะ พี่นาจะบอกว่าโสมไทยนะคะเป็นอะไรที่ เป็นผักใบเขียวนะที่ช่วยให้นกของพี่นาเนี่ยโอ้โหออกลูกออกหลานเยอะแยะเลยนะคะ คือในไร่ในสวนของพี่นาเนี่ยมันมีมานานแล้วนะคะก็ก่อพืชก่อพันธุ์กันมาเรื่อยเลยนะคะไม่หมด เพราะว่าเขามีดอกแล้วก็มีเม็ดนะก็ขยายไปทั่วเลยนะคะ เนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ไม่เฉพาะสัตว์เลี้ยงนะคะสำหรับ ตัวพี่นาเองเนี่ยถ้าอยากกิน ถ้ากินอยากกินผักใบเขียวนะเอาไปผัดน้ำมันหอยนะคะเนี่ยโอ้โหสุดยอดของความอร่อยเลยค่ะโสมไทยผัดน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ประโยชน์ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่นาเก็บเอาไปให้นกนะคะเดี๋ยวไปเลี้ยงนกกันค่ะ เนี่ยพี่นาก็จัดการนะ ตัดแบบนี้เอาไปให้นกนะพี่นาจะตัดเฉพาะยอดนะคะเพราะว่าต้นของเขาเดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่นะคะ ไม่ต้องตัดยาว ตัดยอด นี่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  จะบอกว่าเราก็ผัดน้ำมันหอยนะโหอร่อยมากๆเลยนะเพราะว่า เป็นผักใบเขียวที่บำรุงสายตาดีที่สุดเลยค่ะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นการลดต้นทุนในการเลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงทุกอย่างเลยเนี่ยของพี่นาถ้าต้องการผักใบเขียวเนาะโดยเฉพาะหน้าแล้งพี่นาก็จะ ราดน้ำไว้ให้ตลอดเลยนะคะ เอาตะกร้ามาติลูก อันนี้วันหยุดเด็กๆเขาก็มาเที่ยวกันเนาะ นี่เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยโสมไทยนะคะโสมไทยอันนี้ก็จะเป็นผักทั่วๆไปนะเป็นหญ้าทั่วๆไปที่ขึ้นอ่อนๆนะนี่ก็เนี่ยลูกแพะก็จะชอบมากเลยนะคะเนี่ย ลูกแพะก็จะชอบมากเลย เด็กๆเขาก็จะมาช่วยเก็บกันเห็นไหมสนุกสนานค่ะ เดี๋ยวไปเลี้ยงนกกับพี่นาเลยนะคะ นี่ค่ะไม่ต้องมาเกาะยายไปกินเลย ในกรงแยกพี่นาก็นำไปใส่ให้แล้วเนาะอันนี้มาใส่กรงรวมแต่พอก็เห็นพี่นาก็โอ้โหมาบินเกาะพี่นาอีกแล้วแต่กี้ยังกินกันอร่อยอร่อยอยู่เลย กินเลยลูกกินเลยบำรุงร่างกายลูก จะได้แข็งแรง จะได้แข็งแรงโตเป็นหนุ่มเป็นสาว จะได้มีหลานให้ยายเยอะๆกินเลยกินเลยลูก เอ้ยสวยงามมากเลยค่ะ นะโสมไทยนะคะ โสมไทยหัวของเขาเนาะลองขุดขึ้นมาก็คล้ายๆโสมเกาหลีนะคะเป็นรูปมันก็เป็นรูปคนเนี่ยนะคะ แต่พี่นาเคยกินแต่ใบเนาะ เอาโอ้ย โอ้ยจะมาเกาะยายทำไมลงไปกินเลย เขายังเพลิดเพลินอยู่กับ พี่นาเนาะ นี่ บินกันขึ้นมาหมด ไปเลยไปกินเลยลูก จ้ะพี่นาก็พามาชมเนาะ โสมไทยในไร่ในสวนของพี่นาแล้วก็ตัดมาให้ นกนะคะให้แพะ ให้เป็ดให้ไก่นะคะไม่เอาแล้วเห็นพี่นาเข้าไม่กินแล้วเดี๋ยวพี่นาเข้าไปข้างในก่อนดีกว่า ค่ะและพบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะเนี่ยมาเกาะพี่นาหมดแล้วไม่ยอมกินแล้วโสมอ่ะ ต้องพี่นาไม่อยู่ก่อนถ้าพี่นาไม่อยู่เดี๋ยวก็ลงไปกินเนี่ยดูดิโอ้ยดูดิดูเนี่ยดูเนี่ยดูเนี่ยโอ้ยไม่ไหวแล้วเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> สวัสดีค่ะ